สวัสดีครับวันนี้มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับ วันนี้ผมก็มี ของที่จะมารีวิวแล้วนะครับก็พอดีผมสั่งมาจากทางร้านค้าออนไลน์ จะเป็นอะไรนั้นเรามาดูกันเลย สิ่งที่ผมสั่งมานั้นก็คือ ไดร์เป่าผมนะครับ ผมไดร์เป่าผมเพื่อจะมาใช้ เป่าผม ตัดแต่งทรงผม เสริมในการ ตัดผมของผมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยว่าในกล่องจะมีไดร์ เป่าผมที่ผมสั่งมาหรือเปล่านะครับผมไป กล่องที่ ผมสั่งมานะครับ อันนี้เป็น ไดร์เป่าผมหรือเปล่าเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับแกะกล่องครับเช่นเคยแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ ขาตั้งกล้องนะครับก็ใช้มือถือ อีกข้างหนึ่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะ ก็ แกะกล่องกันเลย แกะเห็นนะครับเพิ่งได้มาสักพักเข้ามาส่งแล้วนะครับสั่ง เข้ามาส่งได้สักพัก ก็ได้มีเวลามาแกะดูว่า จะมีของในนี้ไหมนะครับ ปั๊บ ปึ๊บ กล่องค่อนข้างใหญ่นะนี่ ค่อนข้างใหญ่เลยกล่องที่ใส่มาค่อนข้างใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใส่ เป็นกระแทกอะไรมาให้นะครับก็คือมีกล่อง ตัวไดนะครับ ไดรุ่น iwachiไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะครับ น่าจะเป็น iwachi ไดเป่าผมนะครับ รุ่น GY 7000นะครับ7000 2,200 วัตต์ Cool Shot นะตัวนี้เป็น2ระบบนะครับที่ผมสั่งมาเขาบอกว่า มีทั้งลมร้อนแล้วก็ลมเย็น นี่ มีมอตามอก มาตรฐานเรียบร้อยนะครับนี่ ไปดูข้างในกล่องนะครับมีอะไรแถมมาบ้างนะครับ เลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่า มีอะไรแถมมาบ้างนะครับ นี่ตัวกล่องแล้วก็ของภายในกล่องนะครับนี่ มีของแถมเป็น นี่หัว ตรงหัว เสียบตรงไดครับนี่เป็นแบบเป็นแบนนี้หนึ่ง นี่สอง ทำไมมีสองด้วยนะครับ ไฮ ทิม อ๋อมีสองหัวอ๋อมันจะเป็นหัว แบบนี้ นี่ให้ดูหัว ตรงนี้จะใหญ่กว่านี่จะเล็กกว่านะครับสองไซส์นะครับสองขนาดสองไซส์นะ แล้วก็นี่เป็นสาย ความยาวกี่ เซนติเมตรเรามาดูครับ อันนี้แกะถุงมาแล้วครับนี่คือตัวได ไดเป่าผมตรงนี้เนี่ย สัญลักษณ์เหมือนในแอร์นะครับเหมือนสัญลักษณ์ความเย็นนะครับน่าจะเป็นลมเย็น เป็นลมเย็นหรือเปล่าต้องไปทดลองครับเนี่ย ความเย็นมีศูนย์ กลางนี่ ศูนย์กลาง เบอร์2อันนี้ก็ ศูนย์กลาง ครับ2ตรงตัวไดก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับนี่ สำหรับสายไฟนะครับ สำหรับสายไฟนะครับ เท่าที่ผมต้องนี่ประมาณเอานะครับกับประมาณเอาประมาณยาวประมาณ2 เมตรนะครับ ที่ผมวัดดูนะครับประมาณ2 เมตรคร่าวๆวัดจากกะระยะเอาครับ กะ โดยประมาณนะครับประมาณ2 เมตรแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปลองเสียบใช้ดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมไฟจะเข้าไหมแล้วก็ มีลมร้อนลมเย็นจริงไหมนะครับ เราไป ลองใช้กันดูก่อนครับ นี่ครับหลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วนะครับเราก็มาทดลองกดเปิดใช้ดูนะครับนี่ ปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้านล่าง ผมลองใช้แล้วด้านล่างจะเป็น ปุ่มความร้อนนะครับลมร้อนจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ จะเป็นลมร้อนนะครับนี่ ระดับ0คือปิดนะครับ0เลข0คือปิด1คือระดับกลางนะครับระดับความแรงลมที่กลางความร้อนที่1ก็คือกลางๆนะครับส่วนขีด2ขีดก็คือแรงลมระดับ2นะครับที่ จะแรงที่สุดของไดตัวนี้ที่จะทำได้นะครับ ข้างบนจะเป็น ความเย็นลมเย็นนะครับ ส่วนจะใช้ลมร้อนต้องใช้ตรงด้านล่างครับด้านบนจะเป็นลมเย็นนะครับผม นี่ ก็คือ ลำดับหนึ่งเสียงลมลำดับหนึ่งนะครับ ลมเย็นระดับ2นะครับ แรงสุดลมเย็นประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าจะใช้ ลมร้อนนะครับให้กดด้านล่างนะครับด้านล่าง ร้อนระดับกลาง แล้วก็ร้อนสุดๆนะครับก็คือระดับ2นะครับ ระดับขีด2ตรงนี้ครับด้านล่างนะครับสำหรับลมร้อนนะครับ โอเคนี่ลมเย็นเราใช้ลมเย็น ลมเย็นก็แรงสุด ก็ประมาณนี้เลยครับ ความแรงลม ก็คือเป็นการรีวิวใช้งานไดจริงๆนะครับหลังจากที่ผม ตัดแล้วก็ ให้แฟนไปสระมานะครับเขาก็จะผมไดไปให้ไดลมเย็นให้เขา แห้งไปแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังได เป่าลมร้อนอยู่นะครับนี่ ใช้งานจริงนะครับนี่ก็คือ ใช้งานจริงนะครับ นี่เปิดลมปานกลางนะครับ ความแรง ปานกลางนะไม่ได้เปิดแรงสุดนะครับ ไดนะครับ ไดลมร้อนอยู่นะครับตอนนี้ โอเคก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ความแรงลมก็ประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แรงแบบสุดๆนะครับ ได้สองระดับได้มีทั้งปรับได้ทั้งลมร้อนลมเย็นนะครับ โอเคก็ถือว่า เหมาะสมคุ้มค่ากับราคาที่ จ่ายไปอยู่นะครับ รูปร่างลักษณะดูดีเลยทีเดียวนะ ดูดีนะ ถือว่าผ่านนะครับผ่านในระดับราคานี้นะครับผม โอเคยังไงแล้วก็พี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ